สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิมาเว้าถึงคุกกี้ที่คนนอร์เวย์นิยมทานกันตอนวันคริสต์มาสเด้อค่ะเด้อ เป็นคุกกี้ที่เพชรโปรดปรานที่สุดและก็ครอบครัวของเพชรนำค่ะ คุกกี้นี่พวกเฮาก็ได้มาจากแม่ย่าค่ะแม่ย่าสิเฮ็ดให้คนละหมายถึงบ้านละสามกระป๋องค่ะสามอย่างค่ะ คุกกี้นี่ชื่อว่า pinnekake สามีโปรดปรานแฮงชื่อหยัง
Brune pinner.
อ๋อ brune pinne ชื่อมัน brune pinne ส่วนคุกกี้ชิ้นนี้เป็นที่ข้อยมักอีหลีอีหลอมักแฮงที่สุดชื่อว่า Silinakake เด้อค่ะเด้อแล้วก็อีกชิ้นนี่จำชื่อบ่ได้เขาชื่อหยังกัญญาณัฐจำชื่อบ่ได้ค่ะ ตัวนี้มักขนาดแซ่บแซ่บจะมีอัลมอนด์ตามด้วยชีสและก็น้ำน้ำตาลโรยรสชาติสิออกมาดีค่ะ ไว้กินตอนหลังจากกินอาหารแลงแล้วก็สินั่งกินกันค่ะ ส่วนเพชรก็มีกาแฟมานำค่ะก็สินั่งกินเด้อค่ะเด้อมันจะได้หอมกลมๆคล้ายๆน้ำตาลแล้วก็เนยอย่างสุดยอดเลยค่ะ มักคักเนี่ยเขาจะกินเฉพาะช่วงอ่าวันคริสต์มาสค่ะ หรือว่า jul ในภาษานอร์อืม มันขึ้นชื่อแฮงมันรู้สึกว่าสวรรค์สวรรค์คันได้กินขนมนี่เขาบ่ได้กินตลอดปีเด้อค่ะจะกินแต่ส่วนช่วงคริสต์มาสเขาก็จะมีคริสต์มาสกินหยังอิหยังจั่งซี้นะเพื่อที่จะระลึกถึงในช่วงนั้นแม่ย่าเฮ็ดเองค่ะแซ่บขนาดสงสัยต้องเรียนมาเฮ็ดนำแล้วค่ะ อืมส่วนซิลินาคาเกะนี่เป็นเป็นเค้กที่ข้อยโปรดปรานที่สุดค่ะ ส่วนขนมตัวนี้จำชื่อบ่ได้อ่ากินแล้วหยุดบ่ได้เด้อค่ะ แฮ่งกินแฮ่งมันแฮ่งกินแฮ่งมัน ตัวนี้จะได้กินเนยหลายกว่าหมู่โรยด้วยอัลมอนด์ค่ะ อืมคล้ายๆกินเนยเหมือน butter cake มันก็จะได้ feel ของค่ะ แล้วก็เวลาเรากินเลี้ยงอ่าคริสต์มาสเราก็จะกินขนมนี่ตบท้ายด้วยค่ะในของขวัญจากแม่ย่าค่ะ อืม สำหรับแค่นี้ค่ะ ยังแกจะมาอวดค่ะว่าคุกกี้ชนิดใดที่เขากินเวลาคริสต์มาส เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิกินหยังโซ่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อที่จะคลิปใหม่ออกมาโซ่เผยแผ่ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย